เราทุกคนนะครับมีความเป็นฮีโร่อยู่ตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะนำออกมาใช้หรือไม่ อย่างเช่นใน map นี้นะครับเขาบอกว่าให้ช่วยคนอื่นปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะ แล้วคุณจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นฮีโร่กัน มาดูซิตรงนี้ ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไป เฮ้ยเขากระโดดได้ สูงมาก เป็นเพราะอะไร เป็นแท่นเอาไว้ให้กระโดดสูงโอเค แล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนขึ้นมาแล้วเพื่อน กระโดดเหยียบคนอื่นเพื่อไปข้างบน <laughs> การเป็นฮีโร่ที่ดีนั้น เราต้องเหยียบย่ำคนอื่น เพื่อขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาบนนี้ เพื่อช่วยคนอื่น อ๋อ การเป็นฮีโร่นั้น เราต้องไม่อายที่จะขอความช่วยเหลือคนอื่น ช่วยด้วย รอแป๊บหนึ่งเพื่อน มันไม่ มันไม่ถึงอ่ะเพื่อน เพื่อน <laughs> มันไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึง มันทำไมมันไม่ถึงก็ไม่รู้ อ๋อ ถึงแล้ว โอ้ โอเค thank you นายคือฮีโร่ของเรา โอ้ ขอบใจมาก ขอบใจมากเพื่อน เป็นการฝึกการเป็นฮีโร่ เออ อืม โอ้โห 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 อ่ะ ตรงนี้ โอ้โห กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป นี่ มีใครอยู่บนหรือยัง โอ้ เพื่อนสไปเดอร์แมนของเรา สไปเดอร์แมนบวกซูเปอร์แมน อยู่ในร่างเดียวกันเพื่อน เพื่อน โอเค โอ้โอ้โห พลังนายสูงมาก พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ้ยเก้าสิบเจ็ด เราเหยียบตรงนี้ แล้วเราจะขึ้นไปยังไง ขึ้นยังไง ออกขึ้นได้ โอเค no fly zone บินไม่ได้ตรงนี้ เอ้า เดี๋ยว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 โอเค ผมได้รับหนึ่งดาวกับเงินสามร้อยนะฮะ การเป็นฮีโร่นั้นก็ต้องมีเงินเดือนนะครับ เพราะว่าฮีโร่ก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะฮะ เอาละ ต่อไป โอ้ย ตรงนี้เจ็ดสิบห้าดาว ได้ไอรอนแมน ซื้อเงิน เออ เงินเอาไว้ทำอะไร เงิน ซื้อเงินได้ ร้านค้า อ๋อ เอามาซื้อ ซื้อหน้ากากฮีโร่นะฮะ โอ้ อันนี้พันห้าเพิ่ม speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก เวลานั้นไม่รอช้า แสนหนึ่งเท่าไหร่ <laughs> ฮีโร่นั้นก็ต้องมีการลงทุนบ้าง พลังกระโดด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลัง speed อีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทีนี้ <laughs> เราก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว เราจะมาช่วยทุกคนหนึ่งดาวไปตรงอื่นได้ไหม น่าจะไปตรงอื่นไม่ได้ใช่ไหม ไปไม่ได้ หนึ่งดาวคือหนึ่งดาวตรงนี้ เอาละ รางวัลคือ สามร้อยบาท พร้อมกับอีกหนึ่งดาว ได้เลย กระโดด อื้อ เอาละ ตรงนี้ยังไม่มีใครมาให้เราช่วย เราก็ต้องไปเองก่อน กระโดดขึ้นไป เพื่อนขึ้นมาได้ไหม เพื่อนขึ้นได้หรือเปล่า เพื่อนติดตรงไหน ติดตรงไหนขอให้บอก เพื่อนขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรเพื่อน เราจัดการให้ แป๊บนึง ชั้นไหน ชั้นนี้เหรอ อ่ะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง แป๊บนึง ขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมาเลย ไม่ต้องเกรงใจเรา นี่คือหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้ขึ้นบันไดมาได้ เป็นงานที่เราถนัดมาก รอแป๊บนึงตรงนี้ปุ่มใหญ่มาก อ่ะฮะ ขึ้นมาเลย ยัง โอ้โห ทำไมมันไกลจัง แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ เพื่อนขึ้นไปได้แล้วนี่มาตรงนี้ ถึงไหม ไม่ถึงใช่ไหม ไม่เป็นไร อยู่กับเรา สบายใจได้ เอาแล้วลงไปทำไมเนี่ย โอ้ ตกเหรอ โอเคแป๊บนึง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหยียบเพื่อน เพื่อนเหยียบ เหยียบโอเค โอ้ อะ มามามา เออ โอเค boost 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 โอเค เหยียบอันนี้ให้แป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเหยียบหน่อยเพื่อนเพื่อนเหยียบปุ่มหน่อย เพื่อนเพื่อนเหยียบหน่อย thank you โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะฮะ อ่าตรงนี้เราเดินได้เลยไหมเดินได้เลยเดินได้เลยเดินได้เลยอ่ะเหยียบแล้วไปเลยไปเลย ไปเลย โอเค อ่ะข้างบนข้างบน ขอ boost ขอ boost แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ โอเค นี่นี่คือความเป็นฮีโร่นะฮะ เราต้องช่วยเหลือเพื่อนเพื่อให้เพื่อนขึ้นมาได้แต่ข้างล่างอ่ะขึ้นมาได้แล้ว เย้ข้างบน boost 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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะโอเคขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เย้ นี่คือความสามัคคีของการการเป็นฮีโร่อย่าตกสิเพื่อน การเป็นฮีโร่นั้นต้องมีความสามัคคี ช่วยเหลือ เกื้อกูลกันเพื่อนเดินดีๆได้ไหมเดี๋ยวก็ตกหรอก ตกแล้วไม่ลงไปช่วยเลยนะอ้าวตกจริง ตตกไปไหนละ <laughs> ตกหรือออกเกมการเป็นฮีโร่นั้นเราต้องเป็นฮีโร่ให้ถึงที่สุดที่สุดของฮีโร่นั้นนั่นก็คืออันนี้ เป็นผ้าคลุมทองคำ น่าจะบินได้ไกลมากราคา สองแสนห้าหมื่น บาท เอาล่ะไม่มีอย่างอื่นแพงกว่านี้แล้วใช่ไหม สองแสนห้าหมื่น บาท เรียบร้อยมีด่านสามดาวตรงนี้อ่ะสามดาวก็สามดาว โอเคเพื่อนน่าจะติดอยู่นี้ไม่ห่วงเพื่อนเรามีผ้าคลุมแล้วก็มี มี <laughs> ถืออะไรอยู่เนี่ย <laughs> เอาไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้ทำอะไรอันนี้คือปีนได้กระโดดได้อ่ะการที่เราจะเป็นฮีโร่นั้นเราต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการแป๊บหนึ่ง ยืนหัวเราะก่อน <laughs> พวกนายขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเราช่วยเอง เป็นยังไงขึ้นมาได้หรือยัง กระโดดขึ้นมาสิกระโดดขึ้นมาตรงไหนตรงไหนให้ช่วยตรงไหน ทำไมไม่กระโดดขึ้นมาเนี่ยกระโดดอยู่นั่นแหละอ่ะไม่ต้องมาช่วยเขาแล้วเพื่อนไปเถอะ ไปเราไปกันต่ออ่ะนี่ ช่วยคนนี้ คนข้างล่างไม่ยอมขึ้นมา มานี่ นี่อ่ะขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตรงนี้โอเคใช่ไหม ไปไหนละ เพื่อนเพื่อนไปไหนละ อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนี้ อ่ะเหยียบ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อน เราคือฮีโร่ ที่คอยช่วยเหลือฮีโร่คนอื่น นั่นคือสุดยอดที่สุดของฮีโร่ นี่ ไม่เป็นไรเพื่อนอ้าวเวลาอ๋อเขตห้ามบิน ไม่เป็นไรเราบินกลับขึ้นไม่ได้รอแป๊บนึง เออ โอเค ตรงนี้เราต้องร่วมมือกันแล้วเพื่อน ด้วยการ boost boost หน่อย boost boost กระโดดกระโดด boost boost อ่ะฮะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่านั่นแหละ boost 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 โอเค ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดีมาก สุดท้ายสุดท้าย ตรงนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอืมแป๊บนึงแป๊บนึง อืม เพื่อนเราว่ามันไม่ถึงแน่เลยตรงนี้เออไม่ถึงเพื่อน เพื่อนตรงนี้ยังไงก็ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง ไม่ไม่ถึงแน่นอน เราดูแล้วมันไม่ถึงแน่นอน เออถึงถึงโอ้ ความร่วมมือนั้นสำคัญมากในการเป็นฮีโร่เยี่ยมมากเพื่อน สุดยอดเลย เย้ ในที่สุด การร่วมมือของฮีโร่นั้น ก็ทำให้ภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดี เอาล่ะเพื่อนขึ้นมาเลย อ่ะเราร่วมมือกันได้ดีมาก มันง่ายเหลือเกินอ่ะต่อไปตรงนี้หกดาว ด่านเจ็ดดาวไม่มีใช่ไหมไม่มี มาหกดาวมาเพื่อน เรามาร่วมมือกันตรงนี้เราต้องการความสามัคคีมีสองคน ขึ้นไปพร้อมกัน ดีมาก เราเหยียบให้นายตรงนี้ นายเหยียบให้เรานายอย่าล่วง <laughs> เพื่อน เพื่อนนายต้องมีความแม่นยำที่ดีกว่านี้หน่อยอ่าเราเหยียบให้นายเด้งขึ้นมา เด้งไปข้างหน้าสิให้เออโอเค เด้งไป ไปข้างหน้าเพื่อนไปข้างหน้านั่นแหละ ก็เหยียบให้เราดีมาก ไปไปไปข้างหน้าเพื่อนดีมากเอ้ยเราลืมไปเราบินได้นี่นะ <laughs> เราจะรออยู่ทำไม ดีมากดีมากขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาได้ไหมข้างล่างมีใครติดไหม ใครขึ้นมาไม่ได้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เราจัดการให้เองโอเค โอเค นี่คือหน้าที่ของเราในการช่วยเหลือเพื่อนๆให้ขึ้นไปได้ อ่ะ ไม่ต้องห่วงขึ้นมาขึ้นมา อ้าวหมดแล้วเขตห้ามบิน เอาล่ะตรงนี้เราต้อง boost boost โอเค เหยียบขึ้นมา boost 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 พยายามหน่อยกระโดดซ้อนกันสามคนสองคนไม่ถึง สองคนไม่ถึง <laughs> มายืนตรงนี้เออนั่นแหละเอออืม ติดกำแพงหน่อยติดกำแพงหน่อยเอ้าลงไปทำไมน่ะ เออนี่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 อ่ะมาช่วยกันมาช่วยกัน อ๋อ ฮีโร่การเป็นฮีโร่นั้นบางทีเออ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 นี่นี่เป็นไงเป็นไง <laughs> ความร่วมมือของเราความร่วมมือพวกเราสุดยอดสุดยอด ขึ้นมาหมดหรือยังขึ้นมาหมดหรือยัง ขึ้นมาอ่ะฮะ นี่นี่คือความร่วมมือของฮีโร่นะฮะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะนี่แหละ นี่คือการเป็นฮีโร่นะฮะ